เมื่อมหันตภัยปริศนามาที่โลก อุกกาบาตไม่ได้ทำความเสียหายให้กับดาวโลก แต่มันทำยิ่งกว่านั้น มันทำกับอารยธรรมของเรา อุกกาบาตนั่นมันทำลายแฟชั่นของมนุษย์
วาดอะไรมากันเนี่ย แก๊กนำไม่มีปัญหาหรอก แต่ทำไมตัวละครถึงได้ใส่แต่เสื้อยืดโทรมๆหมดเลย
แต่ชุดอะไรก็เหมือนกันนี่ครับบก
ไม่เหมือน ทนไม่ไหวแล้ว ช่วยด้วย
ว้ายทำไมเสื้อในบ้านกลายเป็นแบบนี้หมดเลยคะเนี่ย
ชุดไหนก็เหมือนกันแหละหนูฮี
ไม่นะ คุณมิวที่ไม่แต่งตัวแบบนี้ หนูไม่เอาทนไม่ไหวแล้ว ช่วยด้วย
ว้ายช่วยด้วยโจรวิ่งราวค่ะ
ไหนไหนไหนโจรอยู่ไหน
คนที่ใส่เสื้อยืดโทรมๆนั่นน่ะ
ยอมให้จับซะดีๆเจ้าโจรร้าย
เฮ้ยไม่ใช่ผมผู้หญิงโทรมนั่นน่ะก็ใส่มากันทุกคนนี่นาอย่ามั่วเซ่ทนไม่ไหวแล้ว ช่วยด้วย
ไม่จริง คนอื่นบนฝั่งใส่เสื้อยืดโทรมๆเหมือนเรากันหมด แบบนี้สีสันในชีวิตเราก็หายหมดสิทนไม่ไหวแล้ว ช่วยด้วย
หัวหน้าครับจับสัญญาณขอความช่วยเหลือจากผู้เหลือรอดได้พร้อมกัน4คนครับ
ยิงลำแสง Mc OVER ไป
โอ้ Mc OVER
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 เราจะช่วยโลกนี้เองด้วยพลังของ Mc OVER